สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่1กันยายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังกะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเด็ดๆเนาะจ้าพี่น้องกะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะจ้าเนาะกะเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อที่บางที่ยายไพศรีก็บ่ได้เอาขึ้นทำหน้าปกเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะ อาจารย์ที่ท่านมักอาจารย์ชอบอาจจะอยู่ในคลิปก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า ของอาจารย์ชายกูอาจารย์กุยเซาะกาวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสิเว้าไปอาจารย์ชายกูงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้7เนาะพี่น้องเนาะออก7หลักร้อยจ้า750เนาะจ้าเนาะงวดนี้จ้าอาจารย์กุยเซาะกาวเพิ่นบอกว่าให้6ว่าซั่นจ้าพิเศษ4หางว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา601 614 623และ624 1กันยาว่าซั่นจากแนวทาง เด่นบน4หางเนาะจ้ะจากแนวทางอาจารย์กุยเซาะกาวว่าซั่นจ้ะเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องถืออกถือใจก็แคปหน้าจอหรือว่าเซฟไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าเด่นบนว่าซั่นอาจารย์สมหายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า5กับ6มาตัวว่าซั่นจ้าเข้า5หลัก10เนาะพี่น้องเนาะออก750ว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบน7กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องได้ตัวดีตัวใดตัวดีใส่กระจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสูตรที่เข้าเดินต่อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้2กับ2กับ3ว่าซั่นจ้าพี่น้องออก2 3งวดนี้เพิ่นบอกว่า เด่นก็คือมี7 3 4ว่าซั่นเพิ่นว่าให้จับกล้วยเอาเองเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะพิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ บนตัวเดียวของแอด19ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสูตรทดลองเด้อว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้0เนาะจ้าพี่น้องเนาะออก750ว่าซั่นงวดนี้เพิ่นก็บอกว่า0คือเก่าเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดมัก0ตัวใดก็ จวดจาดฟาดบึ้มใส่เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งบน8ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจับมาให้เนาะจ้าพี่น้อง จับมาให้ก็มี 83 86 และก็ 89 ว่าซั่นจ้าพี่น้องคันหาซื้อลอตเตอรี่ท่านก็จวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้าสามหางว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดอาร์ตว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะยายไพศรีไปพ้อก็เลยเอามาให้เบิ่งเห็นเพิ่นห่างหายไปโดนงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า50ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้อง มาตามต่อเลยเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า 61 65 66 และ 68ว่าซั่นจ้าพี่น้องจับตามองตัวนี้เนาะให้อาจารย์หลายท่านเพิ่นก็สิให้มาเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า 10 หน่วยบนว่าซั่นเพิ่นจับคู่มาให้แล้วเนาะจ้านอกจากแนวทางของ KE ว่าซั่นจ้าเพิ่นจับมาให้ก็มี 60 61 62 80 81 82 70 71 และ 72 แนวทางของอาจารย์ KE ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้มา1กับ5ว่าซั่นเข้าหาหลัก10เนาะพี่น้องออก750ว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่า2กับ0มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าจากแนวทางเด่นบนของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า หน่วยบนว่าซั่น4กับ5มาตัวใดตัวหนึ่งหลัก10และหลักหน่วยบ่มาหลัก10ก็มาหลักหน่วยว่าซั่นพี่น้อง4กับ5เด้อจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นก็บอกว่า มาได้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า9กับ0เข้า0เนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า2กับ3ว่าซั่นจ้าอันนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็อีหยัง ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเข้ามาเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์กรมเกตนุชเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่า10หน่วยบนและ10หน่วยล่างว่าซั่นจ้าแต่ว่าข้างบนออกหลักร้อยเนาะจ้าพี่น้องข้างล่างมาถึง2ถึง3ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาตามต่อเลยเนาะจ้างวดนี้ว่าอาจารย์กรมเกตนุช10หน่วยบนกับ10หน่วยล่างเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ10หน่วยบน10หน่วยล่างว่าซั่นอาจารย์กรมเกตนุชเพิ่นบอกว่า1 4 7 8มาตัวใดตัวหนึ่งนะ หลัก10หรือหลักหน่วยบนว่าซั่นมาเบิ่งหลัก10หรือหลักหน่วยล่างเพิ่นบอกว่า2 3 5 6มาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ามา2ตัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของบ้านไผ่เมืองพ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ้านไผ่เมืองพ้นงวดที่แล้วก็หลุดเนาะจะมาตามต่อว่างวดนี้บ้านไผ่เมืองพ้นเพิ่นสิ ไปต่อบ่เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็มี 4 6 5 6 8 6 9 6 4 7 5 7 8 7 และ 97ว่าซั่นจ้ะผู้ใดติดตามเอ็ดบ้านไผ่เมืองพ้นอยู่ก็แคปหน้าจอเพิ่นไว้เบิ่งเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า2ตัวล่างว่าซั่นนมใหญ่บุรีรัมย์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ1กันยาว่าซั่นจ้าพี่น้อง62 63และ64ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยเนาะอันนี้เพิ่นบอกว่าแอดเปิลว่าซั่น เด่นบนล่างมาตัวใดตัวหนึ่งการันตี 100% ว่าซั่นงวดที่แล้วให้ 702 ว่าซั่นจ้าพี่น้องมาบน7กับ0เนาะพี่น้องมาล่าง2ว่าซั่นจ้ามาเบิ่งงวด1กันยาเลยเนาะพี่น้องว่าแอดเปิ้ลเพิ่นให้ตัวเด่นอีหยังมาเนาะจ้าเนาะแอดเปิ้ลเพิ่นบอกว่า เด่นบนล่างว่าซั่นการันตีมาตัว 100% ว่าซั่นจ้ามาตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่ง 100% บ่มาบนก็มาล่างว่าซั่นเนาะพี่น้อง813ว่าซั่นจ้าพี่น้องมาตัวใดตัวหนึ่งบ่บนก็ล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะผู้ใดติดตามแอดเปิ้ลพารวยอยู่กะแคปหน้าจอเพิ่นไว้เบิ่งเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้3เนาะจ้าพี่น้องอันเลขเด่นตัวนี้เพิ่นเข้าดีอีหลีเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า7ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะผู้ใดได้ตัวดีก็จวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้พิกัดหมื่นล้านว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า พิกัดหมื่นล้านว่าซั่นเพิ่นให้มา1กันยา7กับ4ว่าซั่นเน้นๆก็คือ47และ76เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้จับคู่รวยว่าซั่นจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าจับคู่รวยว่าซั่นเข้า2กับ3เนาะจ้าพี่น้องข้างล่างงวดนี้เพิ่นบอกว่ามี6มี8มี6มี1มี3ว่าซั่นน้อยหนาฝ่ายว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะก็ผู้ใดเคยเห็นเพิ่นหรือว่าติดตามเพิ่นอยู่ก็ แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ วัดดวงรัฐบาลว่าซั่น @สุยว่าซั่น @สุยว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า50ให้05เนาะพี่น้องออก50เนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อเลยทวนฟันตัวเดียวตัวใดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบอกว่าวัดดวงรัฐบาลว่าซั่น1กันยาเนาะพี่น้อง43ตัวเดียวแขนๆพี่น้องอย่าลืม34เด้อจ้ะพี่น้องเด้อกับผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าร้อยบนว่าซั่นจ้าของหนุ่มขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า789มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเข้า7เนาะพี่น้องเนาะ7หลักร้อยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาตามต่อเลยเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนคืออะไรว่าซั่นเด่นบนเพิ่นก็2 3 4ว่าซั่นหลักร้อยเด้อจ้าพี่น้องหนุ่มขอนแก่นเพิ่นบอกว่าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเพิ่นไว้เป็นหลักร้อยได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภสุขผู้สุขคนเนาะจ้าแล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีไม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า